สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับป้ารุณค่ะยามข้าวแลงเนาะค่ะยามข้าวแลง ไอ้ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบอันนี้เนาะค่ะ ประมาณสี่โมงแลงกว่าๆค่ะมื้อนี้ป้ารุณสิพามาเบิ่งค่ะภาพบรรยากาศ ไอ้ ของระหว่าง ไอ้รถรถไถเนาะค่ะรถไถแล้วก็รถหกล้อเนาะค่ะ รถไถกับรถหกล้อค่ะ เพราะว่าพอดีป้ารุณน่ะสั่งเพิ่นเอาดินมาถมเนาะค่ะ สั่งสั่งเพิ่นเอาดินมาถมไอ้ว่าจะเฮ็ดห้องน้ำว่าซั่นค่ะว่าจะเฮ็ดห้องน้ำ เพราะว่าคันเรามาอยู่หม้องนี้เราก็จำเป็นต้องได้ใช้ห้องน้ำแล้วก็ มีแขกมีคนมาเนาะค่ะเพิ่นจะได้เข้าง่ายง่ายค่ะเราจะ บ่ได้ไปลำบากไปที่บ้านป้ารุณแล้วก็หรือว่าบ้านของน้องเคสเนี่ยล่ะค่ะพี่น้องรถคาค่ะ รถคาใหญ่ฟัดใหญ่ค่ะ พู้นค่ะ ป้ารุณว่าจะเฮ็ดห้องน้ำค่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเอามาให้ป้ารุณบ่ล่ะบาดนี้ พู้นค่ะ ได้เอารถไถมาดึงมาลากเลยค่ะพี่น้อง อุ๊ยอุ๊ย ดินหม้องหั้นป้ารุณก็แฮ่งสูงสูงชันชันเนาะค่ะ เพิ่นสิบ่หลาบปานหยังบ่ค่ะพี่น้องป้ารุณสิได้บ่น้อค่ะหม้องห้องน้ำค่ะ พู้นล่ะค่ะเบิ่งเบิ่งเพิ่นลากกันค่ะ <laughs> เลย ป้ารุณเพิ่นนั่นเพิ่นก็มาเบิ่งหน้างานอยู่เดะค่ะว่าไอ้ อั่น ดินหม้องนี้เนาะค่ะ บ่คิดว่ามันจะหล่มหนักขนาดนี้เนาะ ตอนแรกตอนแรกน่ะค่ะ เพิ่นเพิ่นจะไปตั้งลำมาจั่งใดบาดสงสัยจะเอามาดันก้นมั้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นงงเลยค่ะ คันคันเจ้าเลี้ยวออกไปหั้นโลดได้อยู่บ่หรือเอา อ๋อก็เลี้ยว เสียเจ้าสิเอาดึงขึ้นนี่บ่
รถมันไปบ่ทันได้ไง รถไปบ่ทันได้ เออดำดากขึ้นมาที่ล่ะ
ตรงนี้ล่ะค่ะเทิงดึงเทิงดันค่ะ พู้นล่ะค่ะ คันใหญ่มากมาก ควันค่ะพี่น้องควันควัน ก็เลยกลายเป็นถมดินหลังบ้านให้น้องเคสไปอีกเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าเราก็จะถมอยู่แล้วค่ะ มีแผนว่าจะถมอยู่แล้ว พู้นล่ะค่ะ พี่น้องเอ้ยมาได้เที่ยวเดียว บอยแทรกเตอร์ค่ะบอยแทรกเตอร์ นี่ค่ะ ตอนแรกป้ารุนคิดว่าจะให้เพิ่นนั่น นี่ค่ะ ป้ารุนจะ จะเฮ็ดห้องน้ำหม้องนี้ค่ะ เฮ็ดห้องน้ำหม้องนี้ พู้นน่ะค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าเพิ่นจะถอยออกได้บ่ค่ะบัด หรือเพิ่นจะได้ดึงอีกทีหนึ่งค่ะ อุ๊ย เพิ่นฟรีค่ะ ล้อ ล้อหมุน ๆ ๆ ๆ เลยค่ะ เบิ่งแหน่ อย่าไปคลองเก่าเด้อหัวหน้าเอ๊ย สิจมลงอีกตั่วนั่น นี่ล่ะค่ะ เป็นตาจมลงอีกคัก ไอ้ มัน เพิ่น เพิ่นล้อฝั่งนี้เพิ่นฟรี <laughs> ว้าย <laughs> เอาอีกแล้ว แฮ่งฟ้าวแฮ่งบ่เป็นฟ้าว เจ๊หน่อยแฮ่งฟ้าว นี่ล่ะค่ะ ได้ ได้ลากถอยหลังแล้วค่ะ มาดูอีกรอบค่ะ ว่ารอบนี้จะขึ้นได้ไหมค่ะ
เฮ้ยของหมองไหนวะ
อ้าว <laughs> โชเฟอร์รถบ่เห็นหม้องเกาะล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> เจ้าหาหม้องเกาะบ่เห็นบ่บาดนี้ <laughs> หาหม้องเกาะบ่เห็นว่าซั่นตุ้ย เขาอย่าหัวขวัญ <laughs> พู้นล่ะค่ะ อั่น ผู้ ผู้ใส่ใยค่ะ ผู้ใส่ใยอยู่พู้น <laughs> อ๋อ ผู้หนึ่งก็หาหม้องเกาะบ่เห็นค่ะ ผู้หนึ่งก็หาหม้องเกาะบ่เห็น มื้อนี้ มื้อนี้ป้ารุณก็เลยสิ สิบ่ได้ดินค่ะ ได้มากองหนึ่งเพิ่นก็ไอ้นี่แล้วค่ะ ไอ้ เพิ่นก็ ก็ถือว่าถูกอยู่เดะค่ะ เพราะว่าเพิ่น เพิ่นขนมาให้นี่รถละสองร้อยเนาะค่ะ รถละสองร้อย ที่แรกป้ารุณว่าจะเอาจักห้ารถก่อน พอได้ พอได้เฮ็ดห้องน้ำนิดหนึ่งน่ะค่ะ พอได้เฮ็ดห้องน้ำ ฮอดเวลาหน้าแล้ง ป้ารุณว่าป้ารุณจะลอกหนองลอกคลองเนาะค่ะ จั่งจะให้เพิ่นเอา เอาดินที่ ที่ป้ารุณจะจกออกจากหนองสระเนาะค่ะ มาถมให้เต็มพื้นที่เลยค่ะ มาถมให้เต็มตรงนี้เลยเนาะค่ะ เพื่อว่าจั่งใดเราก็สิถมอยู่แล้วนะค่ะ เราก็สิ นี่ล่ะค่ะ
ยกเขาเกียร์ได้หน่วยลากก็ได้เลย
โว้ย บ่ทันได้ดึงอยู่ เอาแนวไปผูกดีดีได้ไหมล่ะ เอาบ่
ไปยังไงไหม
เอาบ่ เอาบ่
พอพอ ว่างอันนี้ก่อน
บ่ ค่ะ ถามมาลุ้นกันค่ะว่าระหว่าง ไอ้ว่าหันลากเดินหน้าเนาะค่ะ บาดนี้สิลากถอยหลังว่าซั่นค่ะ แต่ว่าไอ้ ไอ้ผู้ผูก ผูกใส่รถนี่ยังผูกบ่ทันได้ได้อยู่นะค่ะ <laughs> ค่ะมาลุ้นกันจ้า แม่นบ่ล่ะค่ะ สิบ่พลิกล็อกบ่ล่ะบัด เนี่ยล่ะค่ะ มาลุ้นกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม ก็กล้วยป้ารุณก็สิมุนอ้อเนาะ อ๋อ บ่มุนค่ะ พอดีเพิ่นไปได้อยู่ ไปได้อยู่ค่ะ ลุยๆเลย เพราะว่ารถไถเพิ่นคันใหญ่แรงค่ะ ของบอยแทรกเตอร์เนาะค่ะ แถวเราก็มีเจ้า เจ้าหนึ่งเจ้าเดียวค่ะ แถวเรานี่ รถคันสีสวยมากค่ะ แต่ว่าเอามาขนดินเนาะ เพิ่นก็มีแมคโคร แมคโคร รถเกี่ยวข้าวนะคะ ช่วงนี้เพิ่นก็มีทั้งรถเกี่ยวข้าว รถแมคโคร แล้วก็รถดำ รถไถเนาะค่ะ รถไถรุ่นใหญ่นี่สิมีแต่ของเพิ่นน่ะค่ะ แถวเราใช้บริการเจ๊บอยแทรกเตอร์ค่ะ ของบอยแทรกเตอร์ค่ะ ของบ้านสูงน้ำใสเนาะค่ะ บ้านใกล้ๆกันกับป้ารุณนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ว่าเพิ่นสิออกได้บ่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม <chuckles> หนึ่ง สอง สาม ก็คือจั่งหมุนลุ่ย ๆ อยู่นะค่ะ <laughs> เอ้า เพิ่นก็เลยมาเสียเวลาอยู่นำป้ารุนซ้ำเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะขนข้าวไปโรงสีเนาะค่ะ โรงสี เพราะว่าเพิ่น รถเพิ่นก็เต็มอุ้มแล้วนะค่ะ รถเกี่ยวข้าว เพราะว่าเพิ่น เพิ่นใช้ประโยชน์หลายทางเนาะค่ะ รถหกล้อก็เลย โอ้ย ค่ะ เบิ่งแหน่ล่ะค่ะ เพิ่น โอ้ นี่ล่ะค่ะ โอ๊ย เหยียบว่าซั้นค่ะ อืม ออกได้แล้วค่ะ ฮอดคอนกรีตแล้ว ออกได้แล้วค่ะ ออกได้แล้วค่ะ <chuckles> เพิ่นสิเอามาให้ป้ารุนอีกบ่น้อค่ะ พี่น้อง อัน นี่ล่ะค่ะ สุดยอดมากค่ะ รถติดหล่ม รถคา รถหยังต่าง ๆ ค่ะ ต้องเอิ้นเพิ่นค่ะ ไปได้แล้วค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ตอนแรกป้ารุนว่าจะ จะถมนี่เนาะค่ะ ตรงนี้กับ กับตรงร้านป้ารุนน่ะ ไอ้ หลุดกันสูงเติบเนาะค่ะ หลุดกันสูงเติบ ป้ารุนก็จะถมมาฮอดต้นไม้นี่ล่ะค่ะ ต้น ต้น ต้นอิหยังรึเพิ่นเอิ้นต้นแคนาเนาะค่ะ ต้นแคนา ป้ารุนจะเฮ็ดเป็นคล้ายคล้ายแบบว่าเป็นห้องแอร์จั่งซี้เนาะค่ะ สิเฮ็ดให้มิดชิดหม้องนี้จะเป็นห้องแอร์น่ะค่ะ ความคิดไว้ว่าข้าวนาปลาแล้วเนาะค่ะ ป้ารุนจะเฮ็ดออกมาประมาณนี้แล้วก็ นี่ค่ะ ป้า ป้าคิดว่าป้าจะมาถมดิน ถมดินนี่ล่ะค่ะ ตรง ตรงกอ กอกล้วยเนาะค่ะ ตรงกอกล้วยนี่ล่ะ ถัดมานี่จักหน่อย ป้าว่าจะเฮ็ดห้องน้ำใส่ค่ะ พอ พอได้ให้ไทแขกเขามาเข้าเนาะค่ะ แล้วก็ตัวป้ารุนเองนี่ล่ะค่ะ ป้ารุนเองแล้วก็ทีมงานเราเนาะค่ะ บัดนี้ป้ารุนก็เลยสั่งให้รถถมดินเนาะค่ะ มาถมให้ค่ะ คันแต่มาได้เที่ยวแรกค่ะ พี่น้องเอ๊ย รถคา รถคา เพราะว่าไอ้ที่แรกเพิ่นนั่นก็มาเบิ่งแล้วค่ะ มาเบิ่งแล้ว มาเบิ่งแล้วค่ะ มาเบิ่งแล้ว บัดนี้รถก็เลยติด ติดหล่มค่ะ เดี๋ยวป้ารุนสิพาไปเบิ่งบรรยากาศรถติดหล่มค่ะ ค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้รถก็เอาขึ้นได้แล้วเนาะค่ะ ขึ้นได้แล้วเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิกล้าเอามาเทให้ป้ารุนอีกบ่เนาะค่ะ เพราะว่าดินตรงนี้เพิ่นจะเลิกแล้วก็ฉ่ำน้ำน่ะค่ะ ก็เลยได้เทไว้นี่เลยค่ะ เทไว้นี่เลย ก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่าก็บ่แน่เนาะค่ะ ถ้าเพิ่นมารอบหน้า ป้ารุณอาจจะให้เทใส่นี่ไว้เนาะค่ะ เทใส่ประมาณ ประมาณบริเวณนี้เนาะค่ะ บริเวณนี้แล้วก็ เราก็จะ ค่อยเอา เอารถไถน่ะมาไถดัน ดันลงไป ไปช่องนี้เนาะค่ะ เราจะเอากองอิฐกองหยังออกจั่งซี้นะค่ะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าดินหม้อง หม้องประมาณนี้เนาะค่ะ ป้ารุณก็เพิ่งถมคือกัน ก็บ่รู้ว่าจะล่มบ่หรือจั่งใด แต่ว่ามันก็ ก็เป็นพื้นแห้งแห้งอยู่เดะค่ะ แต่ว่าเรามาเทไว้นี่แล้ว เราก็จะดันลงไปจั่งซี้ก็อาจ อาจจะง่ายกว่าเนาะค่ะ จั่งท่ามาลุ้นกันว่า ไอ้ทีมงานเพิ่นน่ะค่ะ ทีมงานบอยแทรกเตอร์น่ะ เพิ่นจะกล้าเอามาให้ป้ารุณอีกบ่เนาะค่ะ <laughs> จั่งมาท่าลุ้นกันค่ะว่าป้ารุณจะได้เฮ็ดห้องน้ำเร็วบ่หรือว่า จะรอหลังเกี่ยวข้าวแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าป้ารุณเองก็ ก็ได้ว่าจ้างผู้มาเฮ็ดห้องน้ำไว้แล้วนะค่ะ เพราะว่าลุงจานเองก็ยากเนาะค่ะ แล้วก็ ลูกน้องก็บ่ค่อยมีน่ะค่ะ ก็เลย ก็เลยว่า ให้เอา เอาให้เขาเจ้าเหมาไปเลยดีกว่านะค่ะ เพราะว่าจะบ่ได้ลำบากเจ้าของพร้อมนะค่ะ ค่ะ จั่งท่ามาลุ้นกันค่ะว่าทีมงานบอยแทรกเตอร์เพิ่นจะเอาดินมาให้ป้ารุณบ่เนาะค่ะ ค่ะ จ้า เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ป้ารุณจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ หลังจากที่รถเพิ่นขึ้นแล้วแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้ารุณแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ